ฮะ โอเคโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบ Q&A กันนะครับ อ่า ไปคำถามแรกกันเลย มีเพื่อนสนิทกี่คนเจ็ดคนครับ ไม่ชอบเกมไหนมากที่สุด ไม่มีเกมที่ที่ไม่ชอบครับ <laughs> speedrun <laughs> ยังทำ Magic Tale อยู่ไหม ไม่ทำแล้วครับ หรือจะทำเอ่อจะเอ่อเรื่องอื่นก็ได้ แต่แค่ Magic Tale ที่ผมไม่ทำนี่คือ มันมีจักรวาลที่แบบชื่อว่า Magic Tale อยู่ แล้วจักรวาลของผมที่ผม Magic Tale อันเนี้ยคือจักรวาลที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ผมเลยแบบไม่รู้จะตั้งชื่อยังไง ผมเลยปล่อยไปอย่างนั้น <laughs> ชอบเล่นเกมไหนมากที่สุดเกม Roblox ครับ คุณชอบกินอะไรชอบกิน เค เอฟ ซี ครับ ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุด ผมชอบเล่นเกม Roblox ครับ คุณไม่มีคลิปจะลงใช่หรือไม่อืมช่วงนี้ก็เออพอจะมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ค่อยมีแล้ว ชื่ออะไรชื่อไอครับทำอะไรทำคลิปอยู่ครับใครเหรอครับ ผมไม่บอกชอบกิน เค เอฟ ซี ครับไม่ชอบกินอะไรผมไม่รู้
เพื่อนซี้ของคุณคืออะไร
คุณยังไงล่ะ
ขี้อร่อยไหมอร่อย
เมื่อไหร่จะละลายผมไม่รู้
ใครทำ
ผมหนัง
ดี
ครับหนังเรื่องนี้หนังแนวนี้มันไม่ได้มา
ชอบสีอะไร
ที่สอนบทเรียนมาก
ชอบตัวเอง
คุณยังไงเป็นคนดีครับ
อ่า
คัดคิดว่าโลกจะแตกเมื่อไหร่
ผมไม่รู้ กีฬาอะไร
เกลียดสีอะไรเกลียดสีม่วงครับควรเลิกถามไหมควร
จะถึงหนึ่งร้อยคำถามไหมไม่
ไม่ดีกว่า โอเค ต่อบลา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 คุณชอบคำไหนมากที่สุดผมชอบคำว่าบลาครับ ว่างแล้วเหรอ ใช่ครับ
หายไปไหนมา
เอาลิ้งดิสมาอยู่ข้างล่างครับทำคลิปปีละครั้งประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยนอนตอนไหนนอนตอนสามทุ่มบ่อยๆ save โลกหายใจไม่งั้นออกซิเจนจะหายไปน้ำเพราะน้ำจะหมด เอ่อทำตรงข้ามให้หมดนะถ้าอยากมีชีวิตรอดอ่ะ
โอ้ จบสักที